กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจัดการประชุม คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอแม่สอดครั้งที่ 4 ประจำปี 2563 ค่ะ
นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้มอบหมายให้ นางพัชรินทร์บุญตาปวนปลัดอำเภอแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตาม กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอแม่สอดครั้งที่ 4 ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมอำเภอแม่สอดชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด โดยมีคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนกว่า 20 คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา เรื่องเพื่อทราบว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้รับการจัดสรรงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ประเภททุนหมุนเวียน และประเภทเงินอุดหนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และโครงการสนับสนุนประเภท งบเงินอุดหนุนจะดำเนินการเสนอโครงการ เพื่อจัดทำโครงการเนื่องในวันสตรีไทย ในห้วงเดือนสิงหาคม 2563 เรื่องเพื่อพิจารณา และเรื่องเพื่อทราบ ถึงโครงการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนประเภท เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 2 โครงการ และเรื่องอื่น ๆ คือหนี้ค้างชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 3 กลุ่มด้วยกัน